คนรวยไม่รอ คนที่รอไม่เคยรวยนะแม่นะ ขอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังสักเรื่องนึงเถอะ แม่หนูนะเป็นคนที่อยากทำอะไรหนูทำเลยหนูอยากลุยอะไรหนูลุยเลยแม่ไม่เคยคิดว่าทำแล้วจะประสบความสำเร็จหลายครั้งที่ทำแล้วอะแม่เอ้ยเจ็บตัวขาดทุนก็ทำแม่ สมัยเด็กๆอะเราอะเป็นคนที่บ้านจนจนเพื่อนดูทีวีกันต้องไปปีนหน้าต่างเพื่อที่จะดูทีวี เราเป็นหนึ่งในลูกเจ็ดคนบ้านเป็นบ้านเก่าๆบ้านไม้เก่าๆเพื่อนดูทีวีเราต้องไปเกาะทีวีไปเกาะหน้าต่างดูทีวีบ้านเพื่อนวันไหนเพื่อนใจดีเพื่อนก็ให้ดูวันไหนเพื่อนใจร้ายเพื่อนก็ไม่ให้เราดูเพื่อนก็จะไล่ปิดปิดหน้าต่างปึ้งใส่หน้าเราเออมันเป็นความแบบฝังใจสมัยวัยเด็กอะ จำได้เลยว่าตอนนั้นสิบแปดปีบอกกับตัวเองเลยว่าต้องรวยเท่านั้น ไม่รู้อะความรวยคืออะไรเราไม่รู้ตอนนั้นแต่เรารู้สึกว่าเราอยากจะหลุดพ้นออกจากความลำบากอะ ตอนนั้นจำได้เลยว่าขอพรพระมันเป็นทางเดียวที่ที่คิดว่าสมัยวัยเด็กที่เราจะรวยได้คือการขอพรให้ฟ้าดินเห็นใจนะคะขอพรพระทุกคืนเลยบอกว่าอากงหนูขอแบบว่าชาตินี้ขอรวยได้ไหม ทุกอย่างมันก็เริ่มหล่อหลอมให้เราเนี่ย มีทัศนคติที่แบบอยากเป็นคนรวยทัศนคติสำคัญมากสำหรับการอยากเป็นคนรวยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับการที่แบบว่าเป็นคนรวยคือต้องไม่รอค่ะ อยากทำอะไรทำค่ะอยากขายอะไรขายค่ะอย่าไปคิดว่าทำแล้วจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าทุกความล้มเหลวมันคือประสบการณ์แล้วตุ๊กกล้ามากพอที่จะบอก ปฏิเสธกับบางอย่างกับงานบางงานที่เราคิดว่ามันเป็นงานที่มันทำให้เรารวยไม่ได้งานงานนี้มันเป็นงานที่มันไม่ได้เหมาะกับเราและมันอาจจะเหมาะกับเรานะในช่วงเวลาหนึ่งนะ แต่ในช่วงเวลาที่เราอะเริ่มเติบโตแล้วอะงานงานเนี้ยมันไม่ได้เหมาะกับเราแล้วนะ หลายๆอย่างตอนมาเป็นแม่ค้าออนไลน์จัดโปรส่งฟรีแม่ค้าเข้าเนื้อไม่รู้กี่แสนเคยจัดโปรส่งฟรีหนึ่งเดือนเข้าเนื้อไปก็หลายแสนบาทอยู่อันนี้เป็นเหตุผลที่เราเองเราก็อยากจะลองนะว่าถ้าเราจัดโปรส่งฟรีหรือเราลองทำเอ่อไปแนวทางเนี้ยเราจะเป็นยังไงเราลองทำไปแนวทางนี้เราจะเป็นยังไงตุ๊กไม่เคยรอเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยทำผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยตัดออกไปได้เลยจากคนที่แบบว่าอยากรวยจากประสบการณ์ของเราที่เราเป็นแม่ค้านะคะตุ๊กก็ได้ไปติดตามคนรวยหลายๆคนตุ๊กก็ได้ไปติดตามคนที่มีชื่อเสียงหลายๆคนหรือได้ไปติดตามคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคน สิ่งหนึ่งที่คนเหล่านี้มีเหมือนกันคือการที่ไม่เคยรออะไรเลย เขาทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อม อยากจะทำอะไรคือทำเลยไม่ได้ผัดวันประกันพรุ่ง อันเนี้ยคือสิ่งที่คนเหล่านี้มีเหมือนกัน ต้องบอกเลยว่าคนรวยไม่เคยรอและคนที่รอก็ไม่เคยรวยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฝากไว้นะคะ คลิปนี้ใครอยากจะเป็นตัวเองให้ดีกว่าเมื่อวาน หรือใครอยากจะมีรายได้เสริมทำเลย ใครอยากจะลองทำประกอบอาชีพอะไรที่มันเป็นอาชีพที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอาชีพใหม่สำหรับเราเราจะทำได้ไหม ทำเลย ใครอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เป็นเลย ใครอยากจะขายของออนไลน์ ใครอยากจะเริ่มเป็นแม่ค้าให้เป็นเลย ไม่ต้องรอความพร้อมใดๆทั้งสิ้น อุ้ยเดี๋ยวฉันต้องรอให้พร้อมก่อน เดี๋ยวฉันต้องนู่นนั่นนี่ ไม่ต้องรอ เพราะคนรอไม่เคยรวย และคนรวยไม่เคยรอ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วย ช่อง YouTube เราชื่อพี่ตุ๊ก Channel ช่องนี้เป็นช่องที่จะถ่ายทอดแนวคิดและประสบการณ์ดีๆแบบนี้ให้กำลังใจ ใครคิดอะไรไม่ออกนะคะ ก็มาลองฟังคลิปดู คลิปทุกคลิปตุ๊กถ่ายทอดออกมาจากประสบการณ์จริง แล้วก็ถ่ายทอดออกมาจากความรู้สึกจากใจ ฝากไว้ด้วยกดติดตามและกดกระดิ่งติ้งๆให้แจ้งเตือนได้เลยนะคะ